You can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time.
โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม RitwinterZ ซึ่งผมในเกม Foreign Creature นั่นเอง ภาคปฐมบท Unforgotten Mistake ความผิดพลาดที่ไม่มีวันลืม เป็นเกมเว็บอีกแล้วนะฮะ พอดีว่าพ่อกับแม่มาบ้าน โอ้ย ตกใจเสียง เสียงดังมากอ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็น end credit อ่ะ นี่ไง เป็นสัตว์ทดลองครับผม เฮ้ย กดผิดนะฮะ จะดู walk through ไหม เออ นี่ แล้วไงต่อวะเนี่ย โอ้โห แย่ละสิ เฮ้ย โอ้โห แรงโคตรเยอะอะ มันออกไปแล้วนะไอสัตว์ประหลาดฝรั่ง ฟอเรียนก็แปลว่าแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย สัตว์ประหลาดเมืองนอก ศาสตราจารย์ดักลาสนะ ดักลาสบูลเลต เฮ้ย นี่กล้วย หยิบอะไรวะ นี่ไง อ๋อ ปืน โอ้โห โอ้โห ได้เวลาไปแล้ว มันมีพลังจิตนี่ สัตว์ประหลาดที่มีพลังจิตฮะ นี่มันอีเลเว่นชัดๆ โอ้โห มีแมวด้วย แมว อุ้ย โอ้ ถึง โอ้โหโอ้โอ้โอ้ อุ้ย โหดโหด แลบ โดนยึดร่าง เข้าบ้านใครบ้างก็ไม่รู้นะ เหมือนไอ้นี่เลยแองกี้เบิร์ด นั่นไง นอนแล้วเสือกเปิดไฟ บางคนเขาอาจจะไม่ชอบที่มืดนะ ทับโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสามีงงเลยเกิดอะไรขึ้น โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนไอ้นี่เลยก๊อบบินในแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ กดอะไรได้วะเนี่ยฮะ นี่ไง อ๋อมีด อุ้ย ตาย 100% อย่างนี้ ตาแดง ตาแดงๆไว้ใจได้กา นี่เหมือนแบบก๊อบบินเข้าไปทุกทีแล้วนะ เอาล่ะตอนนี้ก๊อบบินออกไปสังคมภายนอก แทบจะไร้เทียมทานนะ มันคงไม่ตายก่อนใช่ไหมถ้าไม่เจอ Goblin Slayer เข้า เพิ่งออกจากกรงวันแรกขี่รถเป็นเลยนะ แขนขาก็ไม่มียืมเขามา โอ้ มาแล้วเว้ย สองคนนี้กำลังดูดีกันแล้วก็มีงูด้วยนะ อ๋อก้อนหิน เราจะใช้กับอะไรนะก้อนหิน อุ้ยหู ทะเลาะกับเด็กตกปลาแล้ว นี่เล่นของมีคม คือแบบโดนเราล้างสมองไปแล้วอ่ะ อะงูเขียว อุ้ย งูกัดขา เอาไงดีวะ ต้องหาอันที่เป็นรูปมือครับผมถึงจะ interact ได้ มีเหยื่อปลอมนะ 3-4 อัน หรือว่าเป็นต้นไอ้นี่ปะ นี่ไง โอ้ ลากลงน้ำหมดเลย โอ้ นี่ไงรถเรา ถ้าจอดอย่างนี้กลางสี่แยกไฟแดงนี่โดนเขาด่าพ่อเอานะ อุ้ย จะเอายังไงดีนะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนกดได้ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน เฮ้ย นี่ไง อุ้ย คนมันกำลังตะลึงนะรถชนกัน บ้านไข่เนี่ย อ๋อ บ้านของเอศาสตราจารย์ดักลาสนี่เอง โอ้ ซ่อนกุญแจบ้านเอาไว้อยู่ตรงนี้ โอ้ ซ่อนด้านในก่อน อะไรเดี๋ยวเหมือนขโมยเลย ปล้นบ้านศาสตราจารย์ปะเนี่ย เราเอากุญแจไปแล้ว โอ้ย วัตถุไวไฟ เอาคัตเตอร์กรีดนะ อ๋อเหมือนให้เกิดปฏิกิริยาเคมีครับผม ทับ คมอย่างกับใบมีด เดินออกมาได้อย่างสบายใจ งานวิจัยของศาสตราจารย์ดักลาสครับผม โน้ตวันที่7นี่ก็ผ่านไป7วันแล้วที่ฉันได้เจอไอ้สิ่งมีชีวิตประหลาด ที่มาตกอยู่ในสนามใกล้ๆกับห้องแลบนี่เอง มันเป็นเหมือนเอเลี่ยนหรืออะไรแบบนั้นน่ะ รูปร่างมันเหมือนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวอ่อนน่ะ ที่ซ่อนอยู่ในอุกกาบาตเล็กๆด้วยความสงสัยในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ก็เลยเอามันมาไว้ในห้องแลบซะเลย1 สัปดาห์ผ่านไป ถ้ายัง confirm อะไรไม่ได้ว่ามันเป็นเอเลี่ยนจริงหรือเปล่า สิ่งมีชีวิตนี้ดูเหมือนว่ามันจะสามารถเข้าสิงแล้วก็เติบโตได้ อ๋อ อุ้ยเฮีย ตกใจ เอาไงดีวะ วีรกรรมที่เราได้ก่อเอาไว้ จากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆแค่นี้ ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมมาที่ลาไปก่อนสวัสดีครับมันมี part 2ด้วย